สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาว พระอังคารย้ายราศีเข้าสู่ภพเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคม การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ส่วนดาวพระอังคารจะย้ายในวันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 6 มิถุนายน ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน อริ แล้วก็เป็นดาวลัคนาของคุณจรอยู่ในภพสุภะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีโอกาสดีหรือบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือมีการบุกเบิกบางสิ่งบางอย่าง แต่เกิดผลสำเร็จเกิดขึ้นได้ มีเกณฑ์จะได้ ผลสำเร็จจากความพยายามของคุณ หรือบางท่านอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ช่วงนี้ต้องอดทนต้องสู้ต้องลุยหน่อยนะคะ เพราะว่าดาวพระอังคาร เป็นในเรื่องของกล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคาร ช่วงนี้คุณดูกระตือร้นมีความขยันขันแข็ง แล้วก็มีในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน เพราะว่า ดาวอังคารอยู่ในภพสุภะยังไงก็จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นจากการบุกเบิกหรือริเริ่มสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วก็ดาวต่างๆที่ไปกระจุกอยู่ในภพเรือนปุตตะด้วย ก็ส่งผลในด้านดีกับคุณนะคะ ทั้งดาวอาทิตย์ทั้งดาวศุกร์แล้วก็ยังมีดาวราหูที่เป็นเจ้าเรือนพันธุมีเรื่องของความมั่งคั่งมั่นคงกับตัวคุณได้อย่างแน่นอน มีชื่อเสียงมีกิตติยศหรือ มีเกณฑ์การได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง หรือการเริ่มบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเติบโต แล้วก็ก้าวหน้าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะตีความออกมาว่าอย่างไร ชาวลัคนาราศีพิจิก ไพ่ใบแรกค่ะ ราชาถือไม้เท้า ความสำเร็จขึ้นมานะคะ ความสำเร็จจากความพยายาม ความขยัน คุณเป็นคนที่ขยันมากๆ ทำงานทั้ง 7 วัน ถ้ามี 8 วันก็ทำ 8 วันนะเนาะ Nine of Wands เป็นการที่คุณพยายาม สู้เพียรพยายามอดทนกับสิ่งที่คุณพุ่งเป้าหมาย มีเกณฑ์จะเดินทาง แล้วก็มีเกณฑ์ที่ไม่ว่าคุณจะบุกบ่าฝ่าดงกับเรื่องอะไร การงานของคุณโดดเด่นมากๆความสุขความสมหวังเกิดขึ้น มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี แล้วก็มีเกณฑ์จะสุขสมหวัง ไม่ว่าคุณปรารถนาอะไร10เหรียญขึ้นมาในส่วนของอนาคต มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากๆค่ะ ว้าว10ถ้วยขึ้นมากับ10เหรียญเมื่อกี้หมอหนิงน่าจะบอกว่า10เหรียญใช่ไหมคะ10ถ้วยกับ10เหรียญมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีได้รับการงานที่มั่นคงหรือการงานที่ได้รับการเฉลิมฉลองแล้วก็ได้การเงินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามาด้วยมีเกณฑ์จะได้บ้านนะคะในบางท่านมีเกณฑ์จะได้ลงหลักปักฐานไม่ว่าคุณจะสู้กับอะไรอยู่หรือบุกเบิกกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็จะนำความก้าวหน้ามาให้กับคุณอย่างแน่นอนแต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นระหว่างทางอาจจะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขในเรื่องของการงานหรือเป็นช่วงที่คุณจะได้รับการแก้ไขปัญหาจากผู้ใหญ่จากเพื่อนร่วมงานหรือ connection ของคุณมันมีในเรื่องของผลกระทบในด้านดี คนที่ช่วยเหลือคุณได้หรือไม่ก็ ช่วงนี้คุณดูโดดเด่นทำอะไรก็เป็นที่น่าจับตามอง แล้วก็ในเรื่องของผลสำเร็จจากการพยายามของคุณคุณจะได้รับข่าวดีกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยโอกาสของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ แล้วก็ แปดไม้เท้ามากับ King of Cup มีเรื่องที่จะน่ายินดีเกิดขึ้นการงานจะเติบโตก้าวหน้าเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาคุณมี passion มีกำลังใจมีไอเดียหัวคิดดีในช่วงนี้ไม่ว่าจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาในแนวไหนก็เป็นที่ยอมรับจากผู้คนวงกว้างคุณจะเป็นที่รู้จักมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ Nine of Cup การเดินทางจะได้รับข่าวดีการเดินทางจะมาในเรื่องของความสุขการเจริญก้าวหน้าหรือ มีโอกาสจะช่วงนี้ได้เดินทางเยอะขึ้นแล้วก็พบสุภาพคือการเดินทางได้แล้วก็ในเรื่องของผู้ใหญ่ได้มีเกณฑ์จะเข้าหาผู้ใหญ่ในช่วงนี้จะนำความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณการได้แก้ไขปัญหาหรือ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้ในช่วงนี้นะคะในบางท่านถ้ามีปัญหาเนาะถ้า เกิดในเรื่องของ การ มีส่วนร่วมหรือบางท่านช่วงนี้อาจจะได้เดินทางไปสัมมนาเดินทางเพื่อไปต่อยอดในเรื่องของการค้าการขายการดีลงานของคุณในช่วงนี้ เจรจาต่อรองอะไรก็ดูเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ถ้าใครเป็นนายหน้าหรือเซลล์ต่างๆก็มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางเยอะขึ้นลูกค้าจะมีเข้ามามากขึ้นมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ด้วยในบางท่านหรือ บางท่านก็อาจจะได้รับมาแล้วมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศมีเกณฑ์ที่จะ ได้โอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นจากความพยายามของคุณนะคะแล้วก็ใครที่รอในเรื่องของ การอนุมัติในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศหรือการอนุมัติในเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆก็มีโอกาสจะได้รับการเซ็นสัญญาการรอคอย บางสิ่งบางอย่างของคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเจอกับปัญหาในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยครอบครัวที่อาจจะไม่ลงตัวหรือมีความวุ่นวายก็มีเกณฑ์ที่จะค่อยๆดีขึ้นนะคะมีเกณฑ์การได้ปรับความเข้าใจกันแล้วก็ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวคุณจะหาเงินเข้ามาเพื่อ ใช้จ่ายได้ทันเวลานะคะก็เป็นเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินการทองด้วยแล้วก็ได้รับข่าวดีจากการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้ด้วยถ้าบางท่านรอการช่วยเหลือมีเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะคะ คุณจะหลุดพ้นออกจากปัญหาเดิมๆด้วยในบางท่านเหมือนจะได้รับข่าวดีกับการเดินทางหรือข่าวดีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ บางท่านก็ช่วงนี้การงานดูได้รับการสมัครสมานสามัคคีกันมากๆนะคะแล้วก็ทำให้การงานเติบโตได้ไม่ว่าคุณจะคาดหวังอะไรในเรื่องของการงานมันดูประสบความสำเร็จได้การได้ถูกสนับสนุนช่วยเหลือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานก็เหมือนกับทีมเวิร์คของคุณดีค่ะในช่วงนี้สามารถที่จะ ทำให้กิจการงานเติบโตก้าวหน้าได้อย่างยิ่งใหญ่เลยก็ได้ในบางท่านเพราะว่า10ถ้วยคือความยิ่งใหญ่การได้เฉลิมฉลองแบบมีความสุข แรงปรารถนาคุณมีไฟมี passion มีกำลังใจแล้วก็เป็นช่วงที่คุณดูขยันอดทนมุ่งมั่นกับบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะคาดหวังกับบางสิ่งบางอย่างเพื่ออยากจะให้มันประสบความสำเร็จเนาะความอยากได้อยากมีอยากเป็นของคุณจะนำความก้าวหน้ามาให้คุณได้อย่างแน่นอนบางท่านต้องระวังในเรื่องของสุขภาพเพราะคุณดูทุ่มเทกับ เรื่องของการทำงานมากๆบางท่านก็ต้อง เหมือนคุณ แก้ไขบางสิ่งบางอย่างเนาะแต่ว่าอาจจะ มันเหนื่อยหน่อยมันหนักหน่อยแล้วก็ปัญหามันยากหน่อยบางท่านถ้ามันแก้ไม่ตกจริงๆก็อาจจะต้องปล่อยวาง อาจจะเป็นเรื่องในเรื่องของความรักก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของปัญหาที่มันคาราคาซังเรื้อรังก็ได้ มันถ้ามันไม่ไหวมันต้องปล่อย มันคือการปล่อยวางนะคะกับบางเรื่อง เพื่อให้ตัวเองก้าวเข้าสู่ความสำเร็จบางท่านอาจจะหมายถึง ถ้ามันไม่ใช่เส้นทางของคุณแล้วคุณรู้สึกว่ามันหนักในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่ไหวต้องปล่อยมันอาจจะไม่ใช่เส้นทางของคุณเพราะว่าความสำเร็จของคุณมันกำลังรอคุณอยู่อาจจะเป็นแนวทางใหม่ๆอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ๆหรืออาจจะเป็น บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเบี่ยงสายเบี่ยงเบนในเรื่องของการทำงาน มันจะเหมือนถึงทางตันหรือรู้สึกว่ายิ่งยื้อยิ่งเหนื่อยยิ่งไม่สามารถทำให้ตัวเองแบบเติบโตก้าวหน้าหรือผ่านกับตรงนี้ไปได้เหมือนคุณจะต้องปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ทุ่มเท แล้วก็เพลิดเพลิน มีเกณฑ์ถ้าคุณได้เลือกโอกาสใหม่ๆหรือเส้นทางเส้นใหม่หรือละวางบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณเติบโตได้แล้วก็สามารถที่จะ ทุ่มเทแล้วได้รับผลสำเร็จเกิดขึ้นจากเส้นทางใหม่ๆแนวทางใหม่ๆหรือไอเดียใหม่ๆก็ได้ในบางท่านก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ มันดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อคุณปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกไปหรือ มันดันต่อไปไม่ไหวกับเส้นทางเดิมๆหรือ กิจกรรมเดิมๆหรืออาชีพเดิมๆก็ได้บางท่านแบบ มันถึงทางตันเนาะ อาจจะต้องเบี่ยงสายอาจจะต้องเบี่ยงเบนมันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมชีวิตกำลังจะก้าวเข้าสู่ความสุขสบายการได้ทุกอย่างการมีเงินมีทองบางท่านก็แบบว่ายึดมั่นถือมั่นเนาะกับ สิ่งที่เคยเป็นมาสิ่งที่เคยทำมาอะไรแบบนี้แต่ว่ามันไม่นำความก้าวหน้าให้กับตัวคุณ บางอย่างถ้าละได้ก็ต้องละบางอย่างทิ้งได้ก็ต้องทิ้งอะไรแบบนั้น เพราะว่าความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่จากการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างกับการละหรือปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรอีก ในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพระอังคารอยู่ในภพสุภะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจการมี passion มีความพยายามมีความทะเยอทะยานคุณดูมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่ทำอยู่บางท่านอาจจะหมายถึงช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะอาจจะแบกภาระเยอะด้วยในบางท่านก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะ ทำงานเยอะเกิน7วัน <laughs> บางท่านถ้ามี8วันก็ทำ8วันเพราะดูคุณเอางานกลับมาทำที่บ้านด้วยหรือกำลัง เหมือนกับ เป็นโอกาสของคุณก็ได้ที่บางท่านอาจจะทำงานหลายๆอย่างช่วงนี้อาจจะแบ่งตัวออกมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างให้มัน ต่อยอดในเรื่องของการทำงานใหม่ๆก็ได้ในบางท่านอาจจะทำงานที่2หรือปูแนวทางในเรื่องของการ ทำงานเบื้องหลังหรือทำงานบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมก็ได้หรือในบางท่านช่วงนี้งานเข้ามาเยอะแต่ว่า อะไรที่คุณแอบทำหรือทำแบบเป็นงานที่2อะไรแบบนี้ที่มันเป็นสำรองขึ้นมามีเกณฑ์จะ ได้เงินเยอะกว่าอาชีพหลักของคุณได้ด้วยนะในบางท่านเพราะว่า โชคชะตาขึ้นมาดวงของคุณมันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ บางท่านก็อาจจะเจอกับบททดสอบหนักๆในตอนนี้เจอกับความกดดันหรือการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือบางท่านเจอกับในเรื่องของปัญหาบุคคลที่อยู่รอบๆตัวคุณ อาจจะมีความกดดันจากคนรอบข้างจากเพื่อนร่วมงานขอให้คุณอดทนอีกหน่อยค่ะโชคชะตาของคุณนะคะกำลังจะเข้าข้างคุณเหมือนโชคชะตาจะ ผลักดันให้คุณได้บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยก็ได้บางท่านรอคอยในเรื่องของการออกจากงานก็มีเกณฑ์จะได้ออกจากงานนะคะไพ่8ถ้วยขึ้นมา มีเกณฑ์ได้ออกจากงานเก่าได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆหรือบางท่าน ถ้าลงทุนหรือทำอะไรที่มันสำรองก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์จะได้ไปสานต่อบางท่านอาจจะแบบ ทำงานที่สอง ทำงานสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ไว้หรือยังไม่ได้ทำแบบเต็มที่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะ ไปลงมือทำตรงนั้นอย่างเต็มที่แล้วก็สามารถที่จะ หลุดพ้นจากปัญหาที่คุณมีอยู่ได้ในบางท่านเนาะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วรู้สึกว่าหาเงินไม่ทันใช้หรือการงานดูมันไม่งอกเงยมันไม่เติบโต มันมีแต่ในเรื่องของปัญหาก็ค่อยๆจะดีขึ้นแล้วนะคะเหมือนคุณต้องรอจังหวะเวลานิดนึงเนาะก็มีเกณฑ์จะค่อยๆดีขึ้นข่าวดีกำลังถึงตัวนะคะโอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามา เหมือนคุณจะต้องพยายามอีกหน่อยเพราะว่ามันมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของ การเงินจะเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ดาวอังคารอยู่ในภพสุภะ ไม่ไปต่อ ก็บางท่านอาจจะหมายถึงช่วงนี้อาจจะคิดมากเนาะ มันมีความเครียดมันมีความคิดมากมันมีความกังวลใจหรือบางท่านอาจจะ รู้สึกว่าบอบช้ำภายในจิตใจอาจจะถูกแทงข้างหลังหักหลังหรือเจอกับบททดสอบในเรื่องของความรักมาก็ได้ในบางท่านใจกำลังห่อเหี่ยวหรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณเครียดพยายามที่จะฟื้นฟูกำลังกายกำลังใจในเรื่องของ การเงินก็อาจจะเสียเงินเสียทองกับในเรื่องของสุขภาพตัวเองอาจจะรู้สึกหงุดหงิดก็ได้ในบางท่านแบบทำอะไรก็มันติดติดขัดขัดเพราะว่าร่างกายไม่เอื้ออำนวยเนาะคุณมีความมี passion ภายในใจนะคะเหมือนกับอยากสู้อยากลุยอะแต่ว่าด้วยความที่ ดาวพระอังคารเป็นดาวภพเรือนอาลีอะอยู่ในสุภะอาจจะแบบมันขัดใจมันไม่ได้ดังใจมัน ความพยายามของคุณมันดูมีความพยายามมากๆแต่ผลสำเร็จกลับไม่เติบโตอย่าง ที่คุณคาดหวังก็ได้ บางท่านอาจจะหมายถึงถ้าการค้าการขายช่วงนี้ มันอาจจะติดติดขัดขัดหรือได้ผลประโยชน์ที่มันไม่ได้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ก็อาจจะ เป็นด้วยเรื่องแบบว่า จากดวงดาวด้วยหรือจากช่วงนี้อาจจะ เจอกับปัญหาหนักๆเนาะก็ต้องเหมือนกับค่อยๆแก้ไขไปเพราะผลโอกาสบางสิ่งบางอย่างกำลังรอคุณอยู่ขอให้คุณแบบสู้กับมันหน่อยค่ะมันมีโอกาสจะผ่านไปได้บางคนก็อาจจะเครียดกับในเรื่องของการจ่าย เรื่องของ การจ่ายเงินประกันบ้านประกันรถประกันชีวิตหรือการจ่ายเงิน เกี่ยวกับในเรื่องของตัวบทกฎหมายการเป็นคดีความอะไรต่างๆเหมือนคุณมีตรงนั้นอาจจะ เครียดกับมันเนาะกับในเรื่องของการหาเงินทองบางท่านก็ถ้าเป็นช่วงที่คุณอยากจะได้ในเรื่องของ เงินจากการที่ไปยื่นกู้ก็ รอหน่อยก็มีโอกาสจะได้นะคะแต่อาจจะช้าหน่อย เหมือนกับคุณ มันมีความกดดันเนาะในเรื่องของการเงินช่วงนี้ เหมือนคุณจะต้อง ค่อยๆคิดอะค่ะ เพราะว่าดูคุณเครียดมาก บางท่านก็เป็น หนี้เป็นสินที่มันรอบตัวเนาะ มันมีรายจ่ายคาอยู่ ก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินมาทันเวลานะคะ เป็นช่วงที่คุณจะสามารถคลี่คลายปัญหาในเรื่องของการเงินได้ แต่ต้องรอจังหวะเวลานิดนึง ร่วมแรงร่วมใจ 3 เหรียญขึ้นมา มีเกณฑ์จะถูกอนุมัตินะคะ ในเรื่องของผลการยื่นกู้อะไรของคุณก็แล้วแต่ ไพ่บอกว่าอย่าเครียดกับมัน มันมีโอกาสที่คุณจะได้ แต่อาจจะต้องแบบรอเวลานิดนึง เหมือนต้องคุยต้องไกล่เกลี่ยกันไปก่อนเนาะ หรือไม่ก็ถ้าใครมีในเรื่องของคดีความหรือ ต้องใช้เงินแบบเร่งแบบด่วนอะไรงั้นก็ต้องเหมือนต้อง ไปคุยค่ะ ต้องคุยก่อน เพราะว่ามันมีการรอเข้ามา เงินอาจจะเลทจะล่าช้าอะไรแบบนี้เนาะ หรือบางท่านอาจจะไปยื่นกู้ซื้อบ้าน มีเกณฑ์จะได้นะคะ มีเกณฑ์จะถูกอนุมัติ แต่อาจจะต้องรอเวลานิดนึง มันมีความช้าเข้ามา มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ การเงินค่อยๆฟื้นตัว ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการเงินก่อนหน้านี้ หรือณปัจจุบันก็ค่อยๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี บางท่านได้โอกาสของโชคลาภเข้ามานะคะ มันเป็นเรื่องของความสิ้นสุด มีเกณฑ์ที่คุณจะได้จบปัญหาโปะหนี้โปะสิน หรือบางท่านอาจจะหมายถึง10ดาบ บางท่านอาจจะหมายถึงการเสียเงินจากการรักษาตัวก็ได้ อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บในช่วงนี้ต้องระวังตัวให้หนักมากๆนะคะ บางท่านอาจจะแบบเกณฑ์มันขึ้นว่าอาจจะได้รับการผ่าตัดใหญ่ ต้องระวังให้มากๆกับเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ การเดินทางของคุณก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน เพราะว่าไพ่มันขึ้นมา The Death ขึ้นมา มีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินกับการเข้าโรงพยาบาลกับการรักษาตัวแบบนั้นได้ หรือ กับในเรื่องของเสียเงินกับญาติผู้ใหญ่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ผู้ใหญ่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนั้นก็เป็นไปได้ต้องคอยหมั่นดูแลนะคะ ต้องคอยดูหน่อย เพราะไพ่มันขึ้น ในส่วนของการเสียเงิน หรือบางท่านถ้าไม่เสียเงินก็มีโอกาสจะได้เงินจากมรดกได้เหมือนกัน บางท่านถ้าเป็นนายหน้าในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์การเงินการทองจะค่อยๆเหมือนจะได้เงินก้อนโตเข้ามาในช่วงนี้ ก็มีเกณฑ์นะคะ ก่อนจะได้เงินระหว่างทางอาจจะมีเรื่องของการเสียเงิน หรือมีปัญหาในเรื่องของการต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาก็ได้บางท่านเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆคุณจะได้รับข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอน ข่าวดีกำลังถึงตัวนะคะ อาจจะได้แต่ได้ล่าช้าก็ได้ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ต้อง รอบคอบในเรื่องของการจ่ายด้วยนะคะ ในบางท่าน อย่าใจร้อนด่วนจ่าย ต้องค่อยๆเหมือนกับ ถ้าบางท่านต้องการจะลงทุน ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องศึกษาข้อมูลดีๆด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์เสียเงิน เยอะด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ บางท่านก็เสียเงินกับบุตรบริวารลูกหลานเนาะในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร ทุ่มเท อัศวินถือเหรียญ หมดสิ้น10ดาบ ปกป้อง แล้วก็โชคชะตา ย้ายถิ่น บางท่านช่วงนี้เดินทางต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่าโดดเด่นมากๆ เรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทาง เรื่องของความประมาท เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะเป็นในเรื่องของทุกขลาภ บางท่านก็เจ็บตัวก่อนแล้วจะได้โชคลาภ หรือบางท่านก็ต้องระวังในเรื่องของบ้านหมุนโลกหมุนนะคะ ที่แบบว่า น้ำในหูไม่เท่ากันก็ได้ หรือความเครียดนอนไม่หลับแล้วทำให้กลางวันช่วงที่คุณทำงานอาจจะ เวียนหัวแบบนั้นได้ ต้องระวัง เพราะดูคุณจะมุ่งมั่นทุ่มเทกับในเรื่องของงานมากๆ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืออาจจะแบบต้องการเงินมากขึ้น อาจจะทำงานมากขึ้น หรือแทบจะไม่ได้นอนเลย นอนน้อยมากๆ คุณดูพักผ่อนน้อยมากๆ ทำให้ร่างกายของคุณมันอ่อนเพลีย อ่อนล้าอ่อนแรง หรือไม่ก็ มันมีความเครียดสะสม บางท่านก็ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าร่างกายเรา เหมือนกับบอกคุณในสถานะแบบว่าเหนื่อยครึ่งวัน ทำงานได้แค่ครึ่งวันก็เหนื่อยก็เพลีย เนี่ยค่ะ เป็นสัญญาณเตือนของการแบบ ร่างกายมันอ่อนล้าอ่อนแรง ต้องการการฟื้นฟู ในเรื่องของด้านภายในกาย อาจจะแบบ อยากได้บำรุงกับในเรื่องของวิตามินบำรุงหรือแร่ธาตุต่างๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบร่างกายคุณมันจะชัตดาวน์ได้นะ เพราะว่าอย่างขับรถบ่อยๆใช่ไหมมันมีโอกาสจะหลับในได้อะไรแบบนี้ค่ะ มันมี ส่วนของความต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะที่ไพ่โชว์ขึ้นมานะคะ เพราะดูคุณจะเดินทางบ่อยไพ่ของม้าขึ้นมา หลายใบมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากสื่อสารหรือ ให้พรหรือตักเตือนอะไรคุณ องคุลิมาน พลังอำนาจหลงผิดมีความสามารถกลับตัวกลับใจ ก็เป็นช่วงที่คุณจะ ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตกำลังก้าวเข้าสู่ความสุขนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหาหรืออะไรที่มันเป็นด้านมืดมันกำลังจะสว่าง เหมือนคุณจะเห็นแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ทำบุญตักบาตรตอนเช้าได้ยิ่งดีนะคะ เหมือนกับจะเสริมบุญให้กับตัวเอง หรืออาจจะหมายถึงการเติมบุญให้กับเทวดาที่คุ้มครองรักษาเรา แล้วก็เติมบุญให้กับตัวเราให้ชีวิตก้าวหน้าเติบโตได้พลิกฟื้นจากร้ายกลายดีได้เหมือนกัน ปีเถาะละเมียดละไมกิริยามารยาทระเบียบเรียบร้อย คุณดูใจ เหมือนคุณใจอ่อนเนาะต้องระวังในเรื่องของความใจอ่อนนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองอย่างที่บอกเนาะอาจจะใจอ่อนกับคนที่มาหยิบมายืมช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันขาดเพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะไม่ได้เงินคืนแล้วก็คุณเป็นคนใจดีมองโลกในแง่ดี พอเพียงน่ารักง่ายๆสบายๆคุณใจอ่อนอ่ะคุณเป็นคนใจอ่อนใจบางอ่ะระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะอาจจะแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นแต่ว่า เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดแบบนั้นได้ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินเสียทองให้มาก พระอัคนีขึ้นมาธาตุไฟพลังงานบูชายันสื่อกลางในการบูชาเทพ คุณมี energy ภายใน ถึงจะเป็นคนใจอ่อนแต่ก็ใจร้อนได้ด้วยในบางครั้งพยายามดูอารมณ์ของตัวเองด้วยนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะหงุดหงิดงุนง่าน ไม่ได้ดังใจทำอะไรก็ดู หงุดหงิดไปหมดเพราะว่าตัวคุณน่ะดาวเจ้าเรือนคุณน่ะ ภพอริไปอยู่ในภพสุภะ สุภะก็เรื่องของ ความมีอีโก้ได้เหมือนกันต้องระวังในเรื่องของคำพูดหรือการแสดงออกของคุณด้วยอาจจะสื่อไปในทางที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ด้วย ฉลูวาจาดีมีหลักการหนักเอาเบาสู้ผู้เสียสละน่าไว้ใจ อย่างที่บอกสักครู่เนาะการพูดการดิวงานการเจรจาอะไรของคุณก็ต้องนอบน้อมถ่อมตนเข้าไว้ค่ะเพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะเหมือน พลังไฟในตัวของคุณ เหมือนดาวพระอาทิตย์นะคะที่มา ในเรื่องของการมีอีโก้อัตตามีในเรื่องของธาตุไฟ สูงอาจจะทำให้คุณแบบหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายพูดจาไม่ได้ระวังในเรื่องของคำพูดอาจจะไปกระทบจิตใจคนอื่นหรืออาจจะพูดแล้วคนอื่นฟังแล้วก็เอาไปตีความผิดได้เหมือนกัน ต้อง ช่วงนี้พูดดีทำดีหรือพยายามพูดให้ ไปในด้านที่ดีพยายามระงับในเรื่องของความโกรธความ หงุดหงิดของตัวเอง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องได้ <laughs> เพราะคำว่าเสียสละขึ้นมาเนาะต้องระวังในเรื่องของความใจอ่อนจะมีคนเข้ามาเพื่อเบียดเบียนในเรื่องของการเงินกับคุณด้วยนะมาขอหยิบขอยืมแบบนั้นก็ได้อาจจะต้อง เหมือนกับต้องใจแข็งเข้าไว้ค่ะไม่งั้นคุณจะต้องเสียเงินในเรื่องของความใจอ่อนได้เหมือนกัน เสียเงินแบบใช้เหตุอะค่ะ ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้โอกาสของการได้รับข่าวดีบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เพราะ3เหรียญขึ้นมาการถูกอนุมัติการถูกเชิดชูการถูกหนุนเบื้องหลังหรือการได้รับการยกย่องการร่วมแรงร่วมใจแบบนั้นได้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีกันได้เฉลิมฉลองเข้ามาบางท่านก็อาจจะหมายถึงการงานดูเติบโตช่วงนี้ คุณจะต้องวิ่งวุ่นหน่อย มีปัญหาเข้ามาต้องแก้ไขในเรื่องของปัญหาการงาน แต่คุณจะทำได้ดี คุณจะแก้ปัญหาได้ดี แต่ต้องใจเย็นๆในเรื่องของการพูดการดีลงานนะคะ เพราะคำพูดของคุณมันจะส่อไปในด้านของความมีอีโก้ได้ด้วย แล้วก็ถ้าคุณพูดในด้านของความอ่อนน้อมถ่อมตน มันจะทำให้คุณก้าวหน้าและสำเร็จได้เร็ว มีโอกาสได้เดินทางมากๆนะคะ เพราะไพ่ของการเดินทางขึ้นมาเยอะมากๆ บางท่านอาจจะหมายถึงการได้เดินทางไกล ต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของการงาน บางท่านอาจจะหมายถึง ช่วงนี้ยิ่งเธอเดินทางยิ่งได้เรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินด้วย บางท่านก็เป็นช่วงที่คุณจะได้บ้านก็ได้ มีโอกาสจะได้บ้านจะได้รถ หรือไม่ก็มีความคาดหวังกับสิ่งใดในช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้ค่าขนมหมอหนิงมานะคะ แล้วก็การคอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาขอบคุณมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ